ยามแลงครับผม มาเบิ่งงัวครับผม งัวกับคนครับ อันนี้สมแบ้ครับ อันนี้งัว งัวตัวนี้ว่ามันหมีไหม คือหมีปะ เฮ้ย เขาปล่อยเลี้ยงนำภู งัวพวกนี้
งง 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 งง
<laughs> ไอ้ตัวอ้วน มันหมีแพนด้าไหม มา กินใบนี่ ใบสติมมันจะแซ่บพวกอย่างนี้ ไอ้ตัวพี่ๆ เฮ็ดงานข้างกันแล้วอยู่กับคนครับ คนเฮ็ดงานอยู่นี่ งัวก็มาหากินนำคนนี่ มันไม่ย้าน เขาปล่อยเลี้ยงนำภูครับ ภูเขา เขาเอิ้นว่างัวภูเขาอิสราเอล เดี๋ยวประมาณนี้แหละ มีแต่ตัวงาม ไอ้อยู่ไปไส ยังสิไปย่านให้หยังนี่ เขาท่าเลยวะ เฮ้ย ของเขากูได้นะ มันจะกินน้ำของเขามันนี่ โอเคครับผม นี่แหละคืองัวอิสราเอล งัวภูเขาครับผม สวัสดีครับ